เอาบ้านตักถ่ายตอนตัก ใส่อ่อมใส่ ของสู้ก็เป็นตอนได้อยู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะนำเสนอเมนูตามฤดูกาลอีกเช่นเคยเนาะค่ะ นะคะ อันนี้จะเป็นกบค่ะทุกคน นะคะ สิพาป่นกบค่ะ พอดีพ่อเพิ่นไปหากบมานะคะ ได้กบใหญ่ตัวหนึ่งค่ะ พ่อเพิ่นเลยบอกว่าให้ป่นค่ะทุกคน นี่ค่ะ มีไข่พร้อมค่ะทุกคน ลำไยก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ตำบักพริกสูตรเก่าค่ะทุกคน เออ ตำบักพริกแล้วก็ อ่า กบนะคะ เพิ่นบอกว่าเอาใส่เบิดโตเลยว่าซั้นค่ะทุกคน <laughs> เออ เพราะว่าอันนี้เราตุ๋น เราต้มแบบอย่างคักเลยค่ะทุกคน ต้มให้เพิ่นละเอียด เอ๊ย บ่แม่น <laughs> ต้มให้เพิ่นเปื่อยนะคะ เพื่อเราสิได้ตำให้ละเอียดค่ะ โอ๊ย หลงๆลืมๆเนาะค่ะทุกคน ลำไยก็ได้ เออ นะคะทุกคน เพิ่นมีไข่เห็นบ่ค่ะ ไข่เพิ่นก็ บักหลายเลยค่ะ เต็มท้องนะคะ อันนี้ลำไยก็ยั่วๆๆตำไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน ตำให้แหลกๆเนาะค่ะ อืม แต่ถ้ามีกระดูกอิหยังเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็สิ อั่น เอาออกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเรามาจ้ำ จ้ำป่นกบป่นหยังเห็นไหมคะทุกคน อือ เอาถิ้มใส่เบิดโตเลยค่ะทุกคน นะคะ เออ หรือลางคนเพิ่นก็สิแกะปอกเอาก็ได้นะคะ แกะปอก เออ เอากระดูกออกก็ได้นะคะ แต่พ่อเพิ่นบอกว่าเอาตำใส่กันเบิดโลดว่าซั้นค่ะทุกคน <laughs> เออ ลำไยก็เลย เออ เอาตำใส่กันเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ ก็คือจั่งป่นปลาป่น เฮ็ดคล้ายคล้ายป่นทั่วไปของเราน่ะค่ะทุกคน เออ ตำให้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำ น้ำไอ้ปลาแดก น้ำต้มปลาแดกที่เราต้มกบนะคะทุกคน ใส่นะคะ ใส่ยั่วๆๆเข้ากันนะคะ ใส่แบบว่าพอยั่ว พอ อั่น แข็งๆเนาะค่ะเนาะ เออ คันผู้ใดมักน้ำน้อยน้ำหลายก็แล้วแต่นะคะทุกคน อืม อันนี้ก็เอาน้ำแบบบ่หลายปานใดนะคะทุกคน อืม คันแข็งแหน่ก็ค่อยเอาน้ำเทใส่ค่ะทุกคน เออ เฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าเป็นอั่วๆนะคะเนาะ เออ เป็นน้ำแบบแข็งๆเข้มข้นแหน่จักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน เออ ป่นกบเนาะค่ะ กบตัวหนึ่งนี่ก็ได้หลายเด้อค่ะนี่ค่ะ ได้ถ้วยน้อยหนึ่งอยู่ค่ะเนาะ เออ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือนัวแล้วเด้อค่ะทุกคนนี่ เพราะว่าน้ำ น้ำปลาร้าเราที่เราเอาใส่น่ะก็คือนัวอยู่แล้วนะคะทุกคน เราแค่เอาผงชูรสใส่นิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเป็นพิธีนะคะทุกคน เราบ่ต้องใส่น้ำปลาแล้ว เพราะว่านัวแล้วนะคะ ลำไยชิมอีกรอบหนึ่งนะคะ อืม ชิมแล้วแซ่บแล้วนะคะทุกคน เอาแค่ผงชูรสใส่จักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน แค่นั้นเองนะคะ ผงชูรสใส่แล้วก็แซ่บๆนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็เอาผักหอมใส่นะคะทุกคน ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะทุกคน เฮ็ดง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆ เมนูอีสานบ้านเราค่ะทุกคน เออ ป่นกบค่ะทุกคน เมนูตามฤดูกาลนะคะ แซ่บๆค่ะ หอมๆเนาะค่ะ เออ ก็ขออภัยนะคะผู้ใดที่บ่กินกบกินเขียดเนาะค่ะ ช่วงนี้ก็สิกบเขียดหลายเด้อค่ะตอนนี้ เพราะว่าฝนตกเร่งคักค่ะทุกคน ตกซุมื้อซุมื้อค่ะทุกคน เออ ช่วงนี้ฝนตกซุมื้อตกแรงนะคะ บ่ได้ไปกรีดฮอดยางค่ะทุกคน <laughs> เออ กรีดยามใดก็เอาบ่ทันเนาะค่ะ ไปหยอดน้ำกรดอิหยังบ่ทันจั่งซี้ก็กรีด ถิ้มกรีดเสียไปเนาะค่ะ เพราะว่าเราต้อง เพิ่นว่าจอบกรีดเอานะคะ หลอยกรีดเอานะคะ <laughs> ช่วงหน้าฝนเนาะค่ะเนาะ เออ เพราะว่าฝนเพิ่นตกดีดีค่ะ เห็นบ่คะเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยค่ะทุกคน เห็นบ่คะน่ากินบ่คะนี่ เออ เพิ่นก็สิหอม เพิ่นก็สิมีรสชาติของกบล่ะค่ะทุกคน เออ กบตัวใหญ่เพิ่นก็มีเนื้อหลายอยู่เดะค่ะ อ่า ต่างจากกับเขียดเนาะค่ะ เขียดน้อยเพิ่นก็ ก็เนื้อบ่หลายแต่ว่าก็กินเบิดโตคือกันนะคะ อืม แต่ว่ากบนี่ก็ นี่ค่ะ เห็นบ่คะลำไยก็ตำละเอียดเดะค่ะนี่ เออ กระดูกกระหยังเพิ่นก็เพิ่นพลอยอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าเราตุ๋น เราตุ๋น เราต้มเปื่อยๆ ต้มโดนโดนเลยค่ะทุกคนนี่ เออ ป่นกบค่ะทุกคน กินกับลวกผักแซ่บๆเนาะค่ะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย